ได้อีกบ่หรือว่าน้องปลาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็เพิ่นอยากรู้จักเนาะ
อืม
เรื่องเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดนี้นี่ก็ให้คำตอบบ่ได้
หาคำตอบบ่ได้
แต่สำหรับข้อยข้อยบ่อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้
อยากเฮ็ดได้อยากเป็นคนลาวโดยตรงเลยบัดนี้เนาะ
แม่น
มันยากอยู่ล่ะ
จะฝากหยังถึงพ่อบุญธรรมอยู่บ่ล่ะเผื่อว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้
ก็เพิ่นจึงบ่ส่องใน YouTube แหละ
เพิ่นฮอดบ่สนใจเจ้าซ้ำแม่นบ่หรือว่าแนวใด
จักแหล้วข้อยก็บ่รู้นำเพิ่นแหล้วเนาะ น่าความคิดเพิ่น เพิ่นสิคิดแนวใดก็เรื่องของเพิ่น ข้อยก็บ่รู้หั้นนะว่าเพิ่นสิคิดหยัง
บ่แล้วก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้เนาะ
ถ้าเพิ่นแบบอยากให้เราเฮ็ดบัตรประชาชนได้อีหลีเพิ่นหั้นสิมาตามนัด เพิ่นบ่มาตามนัดซ้ำ
กราบสำบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง FC ป่าลุงกันเบิดสุขุสุคนเนาะ ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โดยพบพ่อกับสาวไลมื้อนี้เนาะก็ มาเฮือนน้องปลาเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าตั้งแต่น้องปลาเดินทางไปไทยเฮาก็ยังบ่ได้มาเลยว่าซั่นพี่น้องเนาะ ก็เดินทางเข้ามาในมื้อนี้ก็สิมาถามเนาะว่าเป็นจังใดแน่เนาะ สาเหตุเพราะหยังน้องเพิ่นจังไปแต่บ่ได้เฮ็ดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องราวเป็นแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยังให้คำตอบบ่ได้ว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะมีแต่ว่าเขาไปโอบไปดมแล้วก็ไปฟังคำตอบจากน้องปลาเลยว่าเพิ่นสิว่าจังใดแน่เรื่อง ไปทำบัตรประชาชนครั้งนี้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยแต่เป็นที่ใดจังว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะโดยปะโอเคเพื่ออยากทราบเสียเวลาไปโอบไปดมไปคุยกับน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
สำบายดีเด้อทั้งน้องตา
สบายดี
สำบายด
โดยสำบายดีสาวมุก
ี น้องละ โดย
สบายดีเด้
โอ
โดย
อ
้
เฮ็ดหยังเฮ้ยนะจับวางจับวางอยู่เป็นได้ไผบ่เข้าบ่ ฮะ ปักคือแน่นอยู่นะ
มา ควมเขาลูก ถอดน้องเถอะ
ไผบ่เข้าบ่ล่ะ
เข้า
เข้าแล้ว เป็นได้กินข้าวกินน้ำแล้วนะ
ยัง
ยังบ่ทันกิน
ยัง
สบายดีเด้อน้องปลาสบาย
สบายดี
เลยเนาะ ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ บ่อยากบ่
โดย
ยังบ่อยาก
มาคือรู้สึกว่าน้องปลา
พี่น้องเอ้ย
จ่อยลงเนาะ
ซึมๆบ่
ซึมๆ
บ่เราอันแบบนี้ได้สไตล์เราได้เฮ้ย
เมื่อยบ่
อืม
ก็ปกติเราได้เฮ้ยเราเมื่อย <laughs> เป็นจังไดล่ะแต่คือว่าไปไทยมีหยังเล่าให้ฟังหน่อยกว่าอยากรู้จักเลย
แม่
ไปเที่ยวไทยมานี่คือว่าเห็นขึ้นบันไดหลอกบันไดเลื่อน คือคันไหลบ้านเฮาอยู่บ่
บ่แหละ
<laughs> บ่คือบ่
เด้อ
ครั้งแรกบ่ที่เจ้าขึ้นไปอะ
แม่น
ครั้งแรกเป็นได้ความรู้สึก
ย้าน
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 ย้านว่าย้านมันหนีบบ่
เด้อ
ยามหนีบตีน
<laughs> อย่ามันหนีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เออเข้าลิฟต์ก็เป็นครั้งแรกแม่นบ่ อืมอืม
ม่วนได้ขี่ลิฟต์
บ่
ปื๊ดคราวเดียว
ม่วนบ่
บ่
<laughs> กินได้
ฮอดโลดบ่
<laughs> คือขี่โอนซ้ายได้เนาะ
อืม
เออ
โยนโยนมาอีกวันนี้ก็ฮอดเฉยบ่
แม่น อืมโยนไปโยนมาแล้วจนเป็นสารวินพู้นแหล้วเนาะคันผู้บ่เคยโยนนี่
โดยไปพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ไปเที่ยวแล้วก็กลับมา กลับมาแล้วจักมื้อใดนะ
สองมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อแล้วเนาะ
หรือว่าไปพุ่นนี่ มื้อหนึ่งมื้อน้องปลา
เด้อ
แม่นหนึ่ง
อืม
นอนคืนได้เนาะนะ
แม่น
อืมอืมอืม ที่ว่าเพิ่นนอนคืนนี่ก็เพราะว่าตื่นมาวันที่25มันสิสะดวกเลยเนาะ
นอน นอนบ้านไผนั่นน่ะ
อืม
นอนบ้านพักบ่นางคือว่าได ห้องเช่า
โอ
อืมเช่าห้องนอน
้
อืมอืมอืม
คือจังว่าเพิ่นต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเนาะ
แม่น
อืม
เบิ่งในคลิปหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ แล้วเป็นจั่งใดล่ะทั้งบัตรทั้งเบอร์เฮาย้าเลยบ่บัดนี้หรือแบบใดบัด
จักยังบ่รู้อีก
ยังบ่ฮู้อยู่เนาะมีแต่พังไปเรื่อยๆบ่ล่ะ
อืม
เด้อ
ทางบ่าวถามเบิ่งมื้อนั้นก็อ๋อเป็นใจเจ็บหัวนำเนาะ
อืม อืม <laughs> ไปกับไผนะ จักคนไปนำล่ะ
ทางบ่าวเตียงกับสาวนุชกับสามอีกเป็นห้าคน
พอดีเป็นห้าคนแม่นบ่
เด้อ
อืมเดี๋ยวไปเจอกับพ่ออันกับลุงอยู่พุ่นแม่นบ่ ลุงบ่อันยืนเฮียงกันไผ ลุงเหลิมบ่คือไผ
เฮ็ดพิสางบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
อือ
ลุงเหลิมก็บ่ได้มา
บ่
บ่ได้มาจักคนเลย
พ่อ บุญธรรมก็บ่ได้มา
บ่ได้มีไผมาเลยนะมื้อน่ะติดต่อบ่ได้เลยขาดการ
บ่มีไผมาเลย
อืม
ติดต่อเลยมื้อน่ะ
คือว่า
อื
คือเป็นแบบนั้น
ม
เบิ่งทางพ่อกรเว้าว่าคือว่า
บ่
บล็อกเพจบล็อก LINE ว่ะเนาะสมุก
บล็อกเฟซบล็อกเบอร์
แม่น
บ่เฟซบ่เบอร์กันก็คือขาดการติดต่อเนาะ
แม่น
แต่น้องปลาอยู่บ้านเฮาพี่ติดต่อได้เบิดทุกคนแม่นบ่ล่ะ
บ่
เอ้าคือว่าเนี่ย
มื้อหน้าติดต่อได้อยู่แต่บัดนี้มันติดต่อบ่ได้แล้ว
เออตะกี้ติดต่อได้อยู่มามื้อนี้ติดต่อบ่ได้เพราะว่า มันเฮาข้ามฮอดไทยแหละเฮา ติดต่อหาเพิ่นบ่ได้บัดนี้เพราะว่าเพิ่นได้บล็อกเด้เนาะเพิ่นบล็อกเบอร์
แม่น
อืม
เพราะว่าน้องปลาแต่อยู่บ้านแต่กี้ผู้ที่ว่าสิพากันเว้าวางแผนกันไว้แต่เริ่มต้นเนาะก็ติดต่อกันได้แบบสบายพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม
ติดต่อปกติเนาะ
อืมแม่น นี่คือมื้อเจ้าสิข้ามไปมื้อนั้นก็คือตอนเช้าก็คือคุยกันอยู่แม่นบ่ล่ะ คุยกันบ่กับพ่อ
อือ
บ่ได้คุยบ่
กลางคืนบ่คุยล่ะ
เออกลางคืนน่ะคุยกัน
อืม
ตื่นเช้ามาแล้วบ่ได้คุยเลยแม่นบ่
อือ
อืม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  พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็บ่ได้คุยกันเลยว่าซั่น
เนาะ
คิดมาแล้วก็เสียใจแทนเนาะเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึก
แม่น
แม่น
แล้วที่ว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดนี่เป็นได้ความรู้สึกเจ้าล่ะเสียใจหรือว่าที่ใด
เสียใจหั้นแหละไปมันบ่ได้เฮ็ดบางทีเสียเวลาซื่อ
เออเสียใจพร้อมเสียเวลาพร้อม
อืม
แล้วก็
หากแต่เพิ่นก็ยังสิเฮ็ดต่ออยู่มั้งเนาะเราก็บ่รู้
คันว่าถึงขนาดนี้อั่นโอกาสที่จะได้เฮ็ดต่อก็คือสิยากเนาะ
เพราะว่ามันนั่นเนาะเบิ่ง
เพราะว่า เพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นติดธุระเนาะอันนี้คือเพิ่นบล็อกไปเลยบล็อกทั้งเฟ
แม่น เพิ่นบ่ได้บอ
อืม
ซทั้งเบอร์
กว่าเพิ่นยากเวียกยากหยังเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
แม่น
อืม
มีแต่
เงียบกริบบ่
เงียบไปเลยพี่น้องเอ้ย
วันนี้ทางคือ คนที่เพิ่นพาไปก็ ค่อนข้างว่าเวลาเพิ่นก็เวียกงานเพิ่นก็หลายอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็
แม่นแม่น
แม่น
สละเวลาไปให้
สละเวลาเสียสละพาน้องปลาไปทำบัตรประชาชน
แม่น
เนาะเพื่ออยากให้น้อง มีอนาคตที่ดีเพื่อวันข้างหน้า
โดย
แม่นบ่
อืม
แต่ผัดกลับกลายเป็นแบบนี้เนาะ
ไปแล้วมันก็ <laughs> มันก็เลยบ่เป็นดังที่เฮาคาดหมายไว้
แม่น
เนาะ มันก็ยากอยู่เติบหนึงพี่น้องเอ้ยเรื่องการนี่ก็เพราะว่า
เป็นแนวยากแน่
ความร่วมมือเฮามันบ่มีต่อกันเนาะมันขาดการติดต่อ
แม่น
มันก็ยากไว้เนาะ
ทางพ่อบุญธรรมพี่น้องเอ้ย
คือแบบ ตั๋วหลอกลวงให้ไปซื่อๆเนาะ
อืม แล้วทางพ่อกรเพิ่นว่าแนวใดในสรุป
คัน
ทางพ่อกรเพิ่นว่าแนวใดแหน่
จักบ่รู้
บ่ฮู้
เพราะก่อนก็มีแต่เราผู้เดียวก็เราก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าเนาะ
แม่น แม่นพ่อกร
แม่น
เพราะว่าบ่มีผู้มายั่งยืน
แล้วก็อีกอย่างมันก็บ่แม่นพ่อนะเนาะ
อืม
แม่น
แค่ผู้ใหญ่แบบว่าผู้ใหญ่ฮักแพงน้องปลาซื่อเพิ่นก็อยากเฮ็ดให้ด้วยความหวังดีของพ่อเพิ่นหั้นแหละ
แม่น
โอ้
แม่น
แต่มันก็ สิไว้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็บ่ได้ไปนำเนาะก็อาจสิบ่ฮู้เหตุการณ์เพราะปานใดพี่น้องเบิ่งคลิปบ่ทางเว้าเตียงทองก็ฮู้เป็นบางคร่าวๆเนาะบ่ได้ถึงขั้นว่า
แม่น
ฮู้รายละเอียดปานใดนะพี่น้อง
โดย
รายละเอียดก็มีแต่ทั้ง พ่อของน้องปลาเนาะ แล้วก็ตัวน้องปลาเอง แล้วก็
กลับมาก็แฮ่งเศร้าตื่มเนาะจากปกติเศร้าอยู่แล้วมาบัดนี้แฮ่งเศร้าตื่ม
เหงาหงอยเลยบ่
เราเสีย
ผิดหวังแรงบ่อีหล่ะ
เราผิดหวังแฮงเด้
จนเว้าบ่ออกเลยเนาะ
ว่าบ่ออกจุกเลยแล้วบ่ดะ
ขี้คร้านเว้าเลย
ขี้คร้าน
ขี้คร้าน
อืม
เว้า
เว้านะ
เอ้า
วันนี้น้องปลาคือสิ เฮ็ดแบบใดดามคือสิตัดสินใจบ่บัด คือสิตัดสินใจหย่าบ่บัด
ฟังเบิ่งก่อน
แล้วก็ยังบ่ทันได้
ยังบ่ให้คำตอบ
พังไปเรื่อยๆอีก
ยังบ่ทันได้ตัดอนาคตตัวเองเนาะ
พังเบิ่งพังเบิ่งอีกบัดนี้เนาะ พังเบิ่งแต่ก็ พังเบิ่งเพิ่นให้คำตอบ
แต่ข้อยอยากท้อแล้วข้อยบ่อยากเฮ็ดแล้วข้อยขี้คร้านเลย
ท้อเลยติเพราะว่ามันยุ่งยากหลายโพดแม่นบ่
อืม
มันหลายเทื่อแหละ
หลายเทื่อแล้ว
มันยากมันอันนั้นเนาะ
เอ้า
อืม แต่กี้เพิ่นก็เลื่อนนัดก็เพราะว่าใบสำมะโนหรือว่าอันใบเลขทะเบียนบ้านอยู่นำลุงเดิมเนาะบัดนี้ลุงเดิมก็ว่ามีแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอน้องเพิ่นข้ามไปไทยแล้วจักเป็นจั่งใดบัดนี้คือติดต่อกันบ่ได้
แม่น
ก็เลยขาดการติดต่อมันก็เลยดำเนินการบ่ได้เลยบัดนี้เรื่องการทำบัตรประชาชนน้องปลา
ก็เลยไป เสียเที่ยวซื่อ
แม่น หากแต่ว่าได้ก็บ่เสียเที่ยวได้เห็น หิวมาเต็มที่เลยมื้อน่ะ
โอ้
จัดหนักจัดเต็ม
คือว่า
บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่
ไปเหมาเสื้อผ้าคือว่าจนนั่นว่าเนาะเบิ่ง
หมด 4-5 ล้านบ่
อืม
บ่อ๋อจ่ายเองบ่นางหรือว่าเพิ่นจ่ายให้ดอก
เพิ่นจ่ายให้
เบิด 8,000 บาทบ่ป๊า
เพิ่นจ่ายให้บ่ เออ
ด
หมด8,000เลยบ่
แม่น
ไปเที่ยวไสไปโรบินสันบ่
โดย
แพงอยู่แล้วเนาะสบู่เนาะ
ได้จักชุดน่ะโอ้แพงเลยเนาะ
โรบินสันอยู่มุกดาหารนี่บ่ล่ะ
โดย
โอ
8,000 มันก็บ่ได้
้
ไปเที่ยวโรบินสัน
ธรรมดาแล้วได้จักชุดจ้ะ
โอ้เครื่องอยู่ห้างมันบัด
แม่น
ขั้นต่ำก็มีแต่หลักร้อยเนาะ
หึ
แม่นร้อยปลายขึ้น
เครื่องอยู่ห้างอะมันมีแต่ว่ามันงามเนาะ
แม่น
อืมเจ้าไล่หยังแหน่มาซะลูก
มันงามแต่มันแพง
ได้แต่กระโปรง
บ้
กระโปรง
เสื้อ
าแต่สิเป็นสาวกระโปรงเหียนแล้วบ่บาด
อ๋อ <laughs> อ๋อจักชุดนางจักชุดลูก ได้บ่สามชุด
เจ็ด
เจ็ดชุดอ๋
อ๋อ
อ๋อ
ออยากเห็นเด้เนาะ
อยากเห็นอยากเห็นเจ้าใส่เด้เนาะ
อยากเห็นนั่น อยากเห็นเสื้อผ้าอันเพิ่นซื้อมาแต่ไทยหั้นนะ
มีจักสีเด้
<laughs> ได้เบิดทุกคนบ่นาง
ยังบ่ทุกคน
เบิดทุกคน
อืม
แม่ตู้ก็ได้
บ่แม่ตู้ยังบ่ได้เอา
แม่ตู้บ่ได้เอา เออว่าแล้วกับแม่ตู้แล้วกับคนแบบเราก็มีอายุแน่ๆหั้นนะเนาะ
อืม
เราก็เริ่มบ่อยากเลือกแบบ
จะว่าบ่มีเสื้อผ้าส่ำไว้แล้วพี่จ๊ะ
แม่นอย่าเป็นมีแต่ของวัยรุ่นน่ะเนาะ
<laughs>
อืม
อืม
มีแต่น้องมวยกับน้องปลาจัดหนักจัดเต็มมื้อนั้นเนาะ
อืม รองเท้าได้ซะลูก
ซื้อ ไปซื้อ
บ่ได้ซื้อ
อืม
รองเท้าบ่ได้ซื้อซื้อแต่เสื้อเอาจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม บ่จักแนวสิว่าพี่น้องเห็นน้องเพิ่นแล้วก็ จักแนวสิเว้านำเนาะเพราะว่ามัน
ผิดหวังอย่างแรงเนาะ
น้องเพิ่นก็
หลายเทื่อหลายที่เด้
แม่น
ทางเรานี่ก็ลุ้นอยู่เนาะ
บัดได้ไปอีกเทื่อหนึ่งบัด
อา
ได้ไปจนว่าข้ามภาคพังบัดได้กลับมาบ่ได้เฮ็ด
แม่น
ข้อยก็คิดอยู่ได้เห็นคลิปน้องเพิ่นก็โอ้ยดีใจนำน้องเพิ่นว่าเห็นน้องเพิ่นไปเฮ็ดก็คือสิได้ดังใจหวังหั้นนะ แต่อนาคตเราข้างหน้าเราก็สิดีขึ้นหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แล้วต้องผิดหวังเนาะ
อืม แม่น ก็คือพ่อเพิ่นเว้าในคลิปนั่นแหละเนาะตามที่ว่านำบ่เตียงเพิ่นเว้าแน่แล้วก็ คลิปบ่เตียงมันก็ชัดแจ้งแล้วหั้นนะว่าเรื่องมันเป็นแบบใด
เพิ่นก็ อืม
FC คือสิรู้ดีเนาะ
แม่น
เราก็
ทางนั้น
ถามน้องเล็กน้อยหลังจากที่ว่ากลับมาแม่พี่น้องเอ้ย
ถามความรู้สึกเนาะ
แม่นถามความรู้สึก
ว่ายังสิไปต่อหรือว่าพอส่ำนี้
อืม
ต้องมาลุ้นกันอีก
ขั้นตอนแรกก็ยังท้อพอแรงแล้วเนาะในมื้อที่เลื่อนนัดพอมาเจอแบบนี้แฮ่งท้อบักใหญ่เลยบาดนี้
อืม
ถือว่าไปฮอดหม้องฮอดบ่อนเลยเนาะ
เลย
ยังได้กลับมาซื่อๆ
อืม
เบิ่งมันนี่
ก็คือเพิ่น
ข้อยเบิ่งมานี่คือสิยากอยู่เบิ่งเนาะ
อืม
อืม
ว่าเพิ่นว่า
เพราะมัน
ถ้าว่าบ่ได้แล้วนี่ก็รอให้น้องอายุขึ้นอีกก่อนนะตามที่พ่อเพิ่นเว้ามานะ อายุให้ฮอด15ปีก็ยังมีโอกาสได้เฮ็ดได้เพิ่น
อืม
มันได้อยู่ค่ะมันติดปัญหาผู้ที่ค้ำประกันเรานี่แหละผู้ที่อันเซ็นให้เรานี่แหละ
บ่มีคน
ตัวที่ว่าเซ็นรับรองว่าน้องนี่เป็นลูกผู้นั้นผู้นี้แน่เนาะ
อืมตอนนั้นบ่มาเนาะ
มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องบัดตัดภาพใส่มัน แค่พ่อบุญธรรมเนาะมาย้านเพิ่นก็ย้านบ่ตะตี้ตำไต้ใส่กับเราหั้นนะ
แม่น ยายเพิ่นก็แบบบ่ใส่ใจปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อบุญธรรมบ่แม่นพ่อแท้ๆนะ
แม่น แม่นกับ
มันก็สิยากอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นถูกบวกกับบ่มีเงินแหน่ผัดแฮ่งคิดหนักเนาะเพราะว่าเราแล่นแบบนี้เราต้องได้ใช้เงิน
แม่น อืม
อ่า
มานี่ทางพ่อเพิ่นก็อยู่ไกลเติบเนาะ
ไกล
แม่น
แต่เพิ่นมาหามุกดาหารนี่ก็
เติบ
โอ้จักสิว่าจัก100กิโลแล้ว
น่าจะอยู่เนาะ
เนาะสมมุติ
อ้าว
คือนัดนี่เพิ่นเฮ็ดมุกดาหารแบบนี้บ่
จัก
โดย
เพิ่นนัดเพิ่นว่าเฮ็ดอยู่มุกดาหารเพิ่นว่าบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่บ้านเกิดน้องปลา ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดอยู่บ้านเกิดนะคะแต่ บอกก่อนว่าเฮ็ดอยู่ไสก็ได้เพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นกับคอมเด้ มันขึ้นกับคอมนี่เฮ็ดอยู่ไสก็เฮ็ดได้เพิ่นว่าเนาะปาเนาะ
อืม
อ่า
ก็เลยพากันนัดกันอยู่มุกดาหาร
จักสิว่า จั่งใดหลายผู้หลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาบางคนเพิ่นก็บ่ได้
อืม
ก็แม่นอยู่ผ่านทางคอมก็ เพราะว่ามันบ่แม่นต่อพัดมันบ่แม่นเราต่อบัตรนะบ่แม่นที่แบบว่าอันบัตรเราเฮ็ดรอบสองเพิ่นว่า
อืม อืม
อาจจะได้มีข้อมูลในคอมหั้นนะ
อืม อาๆๆ
อันนี้น้องเพิ่นยังบ่มีข้อมูลเลยเนาะ
อันนี้ก็เว้าไปตามที่ FC ที่ว่าหลายคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะผู้บางคนว่ามันต้องแรกๆมันต้องเฮ็ดในเทศบาลอิหยังอำเภออำเภอิหยังแบบบ่อนที่ แรกๆพู้นแหละบ่อนที่เพิ่นอยู่พู้นแหละเนาะแต่ว่ารอบสองนี่คันว่าจะไปเฮ็ดแถวมุกดาหาร
อืม
เซ็นทอกเซ็นทรัลนี่ก็ได้เพิ่นว่า
อืม
แต่ก็คือสิว่าหั้นแหละ FC ก็คือสิลุ้นคือกันเนาะ <laughs> แต่ผลสุดท้ายแล้วผัดบ่ได้ลุ้นซ้ำกลายเป็นว่าผิดหวังทางอำเภอเลย
คือว่าแล้วเพิ่นก็หวังดีกับน้องแหละเนาะเพิ่นจึงอยากพาไปเฮ็ดเนาะอีหล่ะเนาะเพิ่นก็อยากให้เพิ่นน้องปลามีแบบ
โดย
อนาคตที่
คือคนอื่นเขา
อนาคต
ดีเนาะ
หรือว่าอนาคตที่ดี
อีกอย่างก็ทาง
แม่น
น้องเพิ่นก็
มีแต่หานอนเด้ออีก
มีคอมเมนต์หลายคนเลยคอมเมนต์เข้ามาเนาะ คือมีแต่ถามเรื่องอื่นแท้เพิ่นน่ะคือบ่ถามน้องปลาแหน่เป็นหยังคือหาวนอนเรื่อยแท้เพิ่นน่ะ
อืม
ปกติดีบ่เพิ่นน่ะหรือเป็นจั่งใดหรือว่า ปกติแบบธรรมดาหาวนอนซื่อๆบ่เพิ่นว่าหั้นนะน้องปลา
เป็นจั่งใดซะน้องปลา อืม
คำตอบนี่มีให้เพิ่นอยู่บ่บัดนี้
จักแหล
นอน้ดึก
วบ่มีคำตอบเด้อ
นอนดึกบ่หรือว่าจั่งใดอะหรือว่าแบบนอนปกติหั้นแต่ว่ามันคุ้นเคยหรือว่ามันติดเป็นนิสัยบ่หรือว่าแนวใด
ย้อนเนาะข้อยเคยนอนวินว่ะ
เพิ่นเอาเว้นว่าแล้วก็
โอ
ฮอด้โมงฮอดยามแล้วก็หาวนอนง่วงนอนจังซี่บ่
เป็นผู้สาวก็นอนเว้นบ่ซะ
อืม
พี่น้องเอ้ยมันก็คือว่าแหละมันชินว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
ชินแบบน้องเพิ่นก็เคย
เพราะ FC เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นนะแบบเพิ่นอยาก
เพิ่นว่าย้าน
ย้านเป็นหั้นเป็นโรคนั้นโรคนี้เนาะ
รู้ว่าแบบเป็นนั่น เออ เป็นนั่นเป็นนี่เข้ามาหั้นนะเพิ่นว่าเป็นหยังคือมีแต่หาวนอนแท้เพิ่นว่า นั่งอยู่ซื่อก็แป๊บเดียวหาวแป๊บเดียวหาวนะมันก็เลยแบบคนที่เขาเจ้าเบิ่งแล้วก็เลยว่าผิดปกติหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืมเดี๋ยวผิดปกติอยู่ว่าสะดุในตนในโต
บ่
บ่มีหยังเลย แค่อยากหาวนอนเฉยๆแม่นบ่
อืม
เออบ่ได้ปวดหัวตัวรอด
สบายดีอยู่เนาะ
เออสบายดีอยู่แล้วก็ เป็นได้มื้อนี้คือผอมลงแท้นี่นคอแค่คือโกนแท้เดี๋ยวนี้น่ะ
ข้อยยังเบิ่งมาอยู่เนาะคือรู้สึกว่า
คิดหลายบ่นาง
จ่อยหยังลงเนาะ
หรือว่ากินข้าวบ่แซ่บบ่
มันบ่ได้สิกินข้าวนั่น
บ่สู้กินข้าวอันนั้นจังจ่อยเบิ่งรู้สึกว่าจ่อยลงเนาะตอนนั้นน่ะอิ่มเต็มเนาะตอน
แม่น
ที่ว่าเฮือนยังบ่ทันแล้วนะพี่น้องเอ้ย
อืม
บัดเฮือนแล้วแล้วรถคือผอมคือจ่อยลง
โอ้สอดนี้
แบบคอแค่หน้าอกก็คือโหกนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าน้ำหนักก็บ่ส่ำเก่าแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า ว่าบ่ค่อยกินข้าวคันว่ากินก็กินหมี่เอากินหมี่แทนข้าว อืม
น้องปลาอยากบอกหยังอยู่บ่ในเหตุการณ์ครั้งนี้
บ่ขี้คร้านเว้า
เอาเว้าให้ฟังหน่อยกว่าอยากรู้จัก
จักเล็กจักน้อยเนาะ
แม่น เพราะว่า FC บางคนก็เพิ่นก็
บ่อยากเว้าหยังเลยได้มื้อนี้
เป็นห่วงน้องปลาเนาะ
เพิ่นก็อยากรู้เนาะว่า
แม่น
น้องปลาไปแล้วเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ได้สาเหตุแบบใดจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็อยากรู้แหละเนาะ หากแต่ บ่มีจักคำเลยบ่ลูก หึ
จักสิให้ข้อยเว้าหยังข้อยสิโอ้ยข้อยบ่อยากคิดนะเพิ่น
เอ้า คือเจ้าบ่อยากคิดกับผู้เพิ่นอยากรู้จักหั้นแหละสิเฮ็ดได้ซะ เพิ่นก็อยากรู้จักว่าเป็นจั่งใดเนาะ
เพิ่นเป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงน้องปลา
อันยังสิมีแบบว่า สามารถเฮ็ดต่อไปได้อีกบ่หรือว่าน้องปลาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็เพิ่นอยากรู้จักเนาะ
อืม
เรื่องเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดนี่ก็ให้คำตอบบ่ได้
หาคำตอบบ่ได้
แต่สำหรับข้อยข้อยบ่อยากเฮ็ดแล้วบัดนี้
อยากเฮ็ดแล้วอยากเป็นคนลาวโดยตรงเลยบัดนี้เนาะ
แม่น
มันยากนี่ล่ะ
จะฝากหยังถึงพ่อบุญธรรมอยู่บ่ล่ะเผื่อว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้
ก็เพิ่นจึงบ่ส่องใน YouTube แหละ
อืม
เพิ่นฮอดบ่สนใจเจ้าซ้ำแม่นบ่ หรือว่าแนวใด
จักแหล้วข้อยก็บ่รู้นำเพิ่นแหล้วเนาะ น่าความคิดเพิ่นเพิ่นสิคิดแนวใดก็เรื่องของเพิ่นข้อยก็ บ่รู้หั้นนะว่าเพิ่นสิคิดหยัง
บ่แล้วก็ห้ามความคิดเพิ่นบ่ได้เนาะ
ถ้าเพิ่นแบบอยากให้เราเฮ็ดบัตรประชาชนได้อีหลีเพิ่นหั้นสิมาตามนัดเพิ่นบ่มาตามนัดซ้ำ
อืม แล้วก็มื้อเฮานัดกันว่าเป็นมื้อวันที่25นี่เนาะเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าเป็นมื้อนั้นแม่นบ่ล่ะตั้งแต่เพิ่นบ่มาตามนัดเนาะ
แม่น โดย
ก็คือติดบ่มาเลยแล้วก็ติดต่อบ่ได้อีก แบบนี้แหละที่ทำให้ว่ามันยุ่งยากเรื่องการทำบัตรน้อง บ่มีผู้ค้ำประกันว่าน้องปลานี่เป็นคนไทยแท้บ่แหละเนาะสมมุติเนาะ
อืม
ถึงสิมีใบแจ้งเกิดก็มันบ่มีผู้ค้ำได้แม่นบ่มันก็บ่สะดวกคือกัน
อืม เพราะว่า
แสดงว่า
เฮ็ดบัตร
อืม
เหตุการณ์นี้เสียใจที่สุดเลยแม่นบ่
ทั้งเสียใจทั้งเสียเวลาหั้นแหละ
อืมเบิดทุกคนเลยเนาะ
แม่น
คือทางไอ้เตียงเพิ่นไปก็เสียทั้งเวลาเนาะเพิ่นก็พาไป
แม่น
เสียทั้งความรู้สึกเนาะผิดหวังอย่างใหญ่เลย
แม่เสียทั้งความรู้สึกเพิ่น หรือว่าโอ้เบิดทุกคนเลยเนาะ
หมดทุกคนแม่น
อืม
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ เตรียมตัวตั้งแต่มื้อเพิ่นเว้าตั้งแต่มื้อวันที่16เนาะนางเนาะ ต่อมาแล้วก็เตรียมตัวไว้ตลอดเลยว่าซั่น
อืม อืม
จนเฒ่าแม่นจนเฒ่าว่าได้พาไปพี่น้อง
ตั้งแต่มื้อแรกเลยบ่
อิงตาม
น้องเพิ่นก็คิดตลอด
อิงตามทางเราเบิ่งทางคลิปของอ้ายเตียงเพิ่นนี่เนาะ
อืม
คือถ้าสมมุติมันว่าถ้าคือเพิ่นคาเวียกคางานนี่เพิ่นต้องแชตโทรมาบอกเนาะ
แม่น
แม่น
ถือว่าค่านั้นค่านี้เนาะอันนี้ บล็อกเบอร์ บล็อกเฟซไปเลยเนาะสม้อยเลย
แม่น
คือแบบนี้นะ
ขาดการติดต่อเลย
บ่มีหยังเลย
แม่อันนี้คือแปลว่าทางความคิดบ่ตามนี่
แม่น
คือเพิ่นบ่อยากเฮ็ดให้เนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นบ่อยากสดวุ่นวายแล้วเนาะ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเฮาคิดเองหรือว่าเพิ่นคิดเฮาก็บ่ฮู้เนาะหากแต่ว่าให้
แม่น
FC เพิ่นคิดเบิ่งนำกันว่ามันแม่นบ่เนาะว่ามื้อนัดกันนี่บ่มาเพราะว่าก็เพิ่นสิบ่มานี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดให้น้องหรือบ่อยากเฮ็ดเฮาก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
อืม อืม
เพิ่นบ่มาตามนัดนะพี่น้องเอ้ย หาก FC หลายคนก็เว้าอยู่ได้น้องปลา ว่าทางพ่อเจ้านี่เพิ่นบ่อยากเฮ็ดให้บ่ว่าซั่นนะเพิ่นอยากละเลยบ่ประมาณนี้นะเนาะ
อืม
FC เพิ่นว่ามาแนะนำมา
อืม
หรือว่าคิดน้องปลาน้องปลาไปใหญ่อยู่ลาวแล้วเพิ่นบ่ฮักบ่แพงบ่ประมาณนี้หั้นนะ
อืม
แม่น
เนาะ FC เพิ่นว่านะ
มันก็มีหลายสาเหตุเนาะเราก็บ่รู้เนาะ
แม่นมันก็มีหลายสาเหตุที่ว่าปัญหาที่ว่าเพิ่นบ่อยากมา เฮ็ดให้น้องเพิ่น
เนาะ
อืม
ตามนัดบ่
จั่งใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเด้ออีหล่าเด้อเนาะถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าจั่งใดเราก็
อืม สู้อีหลาเนาะ อืม มีแต่แบบเป็นคนดุคนมันเนาะ
ฮะ
เออ
เฮาก็ใหญ่อยู่พี่เด้
ก็อยู่บ้านเราคือเก่าคือเดิมเนาะ
แม่น
เฮาก็ใหญ่อยู่พี่
เพราะว่าถึงเจ้าจะเฮ็ดได้ก็แม่นอยู่เนาะเพื่ออนาคตแต่ว่าเพื่อเจ้าฮอดอายุ20เจ้าก็ต้องได้เลือกคือเก่า
ต้องรอเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าฮอดอายุ 20ปีก็ต้องเลือกสัญชาติใดสัญชาติหนึ่ง
เพราะว่าเรา ถึงเราจะได้บัตรประชาชน มันก็ดีอยู่แต่ว่าว่าพื้นเราได้มาเนาะ แต่ว่าเรามันก็บ่ได้ตลอดเลยเนาะ
แม่นแม่น
มันก็บ่ได้เป็นสองสัญชาติหั้นนะพี่น้องเพราะว่าต้องมื้อใดมื้อหนึ่งเราก็ต้องได้เลือกคือเก่า
ต้องเลือกเฮาต้องเลือก
แม่นก็คิดเข้าใจเนาะว่าอันก็รู้อยู่ว่าเรื่องอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ
ให้สิ แม่น เฮาต้องคิดนะเนาะ
แต่นี่ก็เราก็อยู่กับความเป็นจริงไปก่อน
แม่น
เนาะ อ่ะจั่งใดก็ได้มีแต่เป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้อเนาะบ่ต้องโศกเศร้าเหงาหงอย
แม่นเพราะว่าเ
เอ้า
สู้ๆได้ลูกเอ้ย
จ้าคิดใส่ไว้ว่า เออคือชีวิตเมื่อก่อนเจ้ายังเศร้าโศกกว่านี้เนาะ
แม่น
คือเดี๋ยวนี้ก็หนึ่งมาเจ้าก็ยังมีบ้านอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เลย
ก็ยังก็ไคแหน่แหล้วเนาะสบายเนาะ
ใครกว่าตะกี้หลายบ่
เลย
แม่นไคกว่าแต่กี้
ต้องคิดหลายมีแต่ว่า
บ่ต้องคิดหยังหลาย
สู้ๆคนเฮานั่น
เลย
แม่น
สู้ต่อไปถึงจะรอดเนาะ
แม่น
อืม
คันไปคิดใช่แบบว่าเออท้อมีแต่ท้อกับท้อแล้วเฮาก็สิเมื่อยแล้วก็สิอ่อนลงบ่มีกำลังใจสู้ต่อไป
อืม
อืม
เราต้องผ่าน อิหยังไปให้ได้เนาะ
อืม อ่ะโอเคเนาะอีหล่าเนาะก็มีแต่ว่า คือเฮาเว้าหั้นแหละจั่งใดก็ลอง
อืม ให้สู้ๆเนาะ
สู้ไปแล้วก็คิดเพื่อเจ้าสิฮอดอายุ20ปีเนาะก็ต้องมียังมีสิทธิ์อยู่น้องหลาย
เพื่ออนาคต โด
มันต้องมื้อใดมื้อหนึ่งมันอาจต้องมาฮอดเฮาแม่นบ่
แม่นๆ
อืม
บ่ต้องโศกบ่ต้องเศร้าบ่
อืมมีแต่ว่า ให้เฮาคิดว่าเออเพิ่นก็ฮักแพงเฮาเฮาก็ฮักแพงเพิ่นแล้วก็มีแต่รอหวังเนาะ
แม่นมีแต่ให้เพิ่น
เพราะว่าหลายผู้หลายคนก็เป็นห่วงเจ้าคือกันอีหล่าเอ้ย
มีแต่ถ้าคือเพิ่นอยากให้เฮ็ดก็มีแต่ถ้าเพิ่นส่งข้อความมาเนาะหรือว่าเพิ่นโทรมาอีก
มีแต่ อืม โดย แม่นเพราะว่า
ถ้าเพิ่นสะม้อยไปเลยก็แปลว่า
เพิ่นบ่ใส่ใจเราแล้ว
เพิ่นบ่อยากเฮ็ดให้เฮาบ่
แม่นแปลว่า
บ่ต้องไปคาดหวังดอกคาดหวังไปมันก็ผิดหวังคือเก่าหั้นแหละ
และแล้วเลย
มีแต่เฉยๆอยู่แม่นบ่
เอ้า
เลย
อืมได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่าสิบ่ความคิดเจ้าลูก
แม่น
อืมอยู่แบบคือเราเคยอยู่ธรรมชาติสิถือว่าดีแล้วแม่นบ่
เลย
อืมคือทางน้องเพิ่นก็คิดไปอีกแบบหนึ่งเด้เพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็
แม่นๆ
ตอนที่ว่าสิไปเฮ็ดน้องเพิ่นตั้งใจหลายก็คิดว่าสิผ่านไปด้วยดีนะพอไปแล้วผิดหวังน้องเพิ่นก็เลยว่าเออบ่อยากคาดหวังหลาย
แม่น แม่นคน
คาดหวังไปก็ย้านผิดหวังอีกหั้นนะ
แม่นคนเรานี่ถ้าคือคาดหวังว่าเราสิ
อา
อยากได้นั้นอยากได้นี้เนาะ
แม่น
ถ้าผิดหวังนี่คือป๊าด
ผิดหวังนี่คือเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดเนาะลูกเนาะ
แม่น
เป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดแล้วก็เสียใจที่สุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่สู้ๆเด้อลูกเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะอีหล่าเนาะมีแต่ว่าจั่งใดก็ติดตามรับชมต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่อง
เลย
น้องเพิ่นสิคิดจั่งใดต่อว่าซั่นเนาะสิเพราะว่าน้องเพิ่นยังสิมีสิทธิ์แบบเลือกหลายสัญชาติหลายสัญชาติหนึ่งเนาะ
โด
แต่ต้องรอน้องเพิ่นครบอายุ20ปีพี่น้องเอ้ย
หลุดอีกบ่
โดย ป้าโอเคซะเนาะลาป้าลาลุงลูก สบายด
สบายด
สำบายด
ี
ี
ี